เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง วาย พี สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกมากๆนะท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ แปลงนี้ขายด่วนๆราคาพิเศษเลยนะครับ เรียกได้ว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ขายเพียง สี่แสน บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินทำเลดีนะครับ พื้นที่ก็ไม่น้อยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวานะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา พร้อมกับบ้านไม้หนึ่งหลังนะครับเป็นบ้านเจ้าของสร้างเองครับ ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะครับ มีสองห้องนอนเลย บ้านไม้โครงสร้างหลังคาเหล็กครับ อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าไม่น่ากลัว แต่ไม่แออัดนะครับ รอบๆพื้นที่ก็ยังเป็นต้นไม้เยอะ เป็นพื้นที่ว่าง แต่ก็มีเพื่อนบ้านอยู่กระจายกระจายครับ ไม่แออัดแน่นอน พื้นที่สวยครับ ถมเสมอถนนเลย พร้อมอยู่ครับ มีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกผักผลไม้ทานกันได้ ไว้ต่อเติมสร้างเพิ่มได้ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา ขายเพียง สี่แสน บาทเท่านั้นเอง รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีบ้านสวยทำเลดีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ให้ด้วยครับ ตัวบ้านเป็นบ้านไม้เนื้อแข็งนะครับ มีระเบียงด้านหน้าไว้นั่งรับลมชมวิว เอาโต๊ะไปนั่งจิบกาแฟยามเช้ายามเย็นกันได้สบายๆ พิกัดแปลงนี้ครับ อยู่บ้านดอนคำ ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้าครับ จังหวัดสกลนคร บรรยากาศดีลมโชยฟินๆเลยทีเดียวนะครับ ห่างจากทางหลวงแผ่นดินเส้นคำตากล้าบ้านม่วงเข้ามาเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองทำเลดีบรรยากาศดีราคาถูกด้วยคุ้มๆเลย แปลงนี้ สี่แสน บาทเท่านั้นครับ ราคานี้ผู้ซื้อเป็นผู้โอนเองนะครับ ก็ไม่กี่บาทครับ หลักร้อยครับ ราคานี้อาจจะหลักสิบด้วยซ้ำนะครับ เหตุที่เจ้าของขายเพราะว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้อยู่ก็เลยขาย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ถูกต้องปลอดภัย ติดถนนสองด้านด้วยนะครับ ทำเลดีมากราคาถูกท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ